เมื่อพูดถึงโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็ออกประกัน
อืม
ประกันโควิด
เพื่อที่จะเกี่ยวกับ
เออเออ
เรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับซึ่งประกันเจ้าแรกๆเลยนะที่มีการออกประกันเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือทิพยประกันภัยนะครับและเวลาซื้อนี่ง่ายมากเลย
เออเออ
ค่ะ
ไปซื้อที่เคาน์เตอร์เซเว่นได้เลย
ออนไลน์ เออ
อืม
เออหรือออนไลน์ก็ได้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์เซเว่นอันนี้ไม่ถึงสองนาทีเนี่ยเสร็จเลยแล้วก็คุ้มครองเลยนะครับแล้วว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีข่าวดีมากๆมาฝากกันด้วยนะครับในโอกาสครบรอบ
ครับ อืม
เจ็ดสิบ ปีทิพยประกันภัยครับก็เลยออกประกันเป็นกรมธรรม์ใหม่ทิพยวัคซีนโควิด สิบเก้า
ยังไงฮะ
เกี่ยวกับวัคซีนเลย
เออ
ราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบ บาทนะแต่
ครับ
อืม
ประกันคุ้มครองสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทคืออย่างนี้ครับหลายคนสงสัยคืออะไรอ่ะเออ
เออเออ
ใช่
ใช่ไหมโควิดนะประกันโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะก็คือออกมาเพื่อดูแลแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่กำลังจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้านะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเขาจะให้ความคุ้มครองแล้วก็ดูแลค่ารักษาพยาบาลหากสมมติคุณเป้หรือคุณโอหรือผมหรือใครก็ตามซื้อประกันนี้แล้วแล้วพอไปฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วเกิดภาวะแทรกซ้อน
อืม
เออเออเออ
เกิดผลข้างเคียงจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับเอ่อหรือแม้กระทั่งถึงขั้นมีอาการโคม่าเนี่ยนะครับประกันจ่ายให้
อืม
ดูแลให้
อืม
ก็ตามเงื่อนไขเนาะ
คุ้มครองให้เลยตามเงื่อนไขใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ผมนะก็มีสองแผนความคุ้มครองด้วยกันครับคุณผู้ชมครับแผนที่หนึ่งราคาเจ็ดสิบ บาทอันนี้คุ้มครอง ห้าแสน บาทนะฮะส่วนแผนที่สองอันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
บาทคุ้มครองหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
อืม
นี่ประกันวัคซีนโควิด สิบเก้า จากทิพยประกันภัยนะครับนะหลายคนกำลังจะได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วซื้อประกันอันนี้ไว้อุ่นใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ทิพยประกันภัยสายด่วน หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม
อ่านี่นะ
นะ
อา
ฮะเอ่อเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานคงได้ฉีดวัคซีนกันอย่างทั่วถึงแล้วนะครับ
อืม ใช่
ค่ะ